สี่เหตุผลนะคะที่คุณควรจะเป็น Insurance Broker นะคะ หนึ่ง Income คือการมีรายได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะคะ ไม่มีเพดาน คุณทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยค่ะ สอง Independent ค่ะ เป็นอาชีพอิสระค่ะ ไม่มีใครเป็นเจ้านาย ไม่มีใครเป็นลูกน้อง คุณจะสามารถบริหารเวลาของคุณได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ทุกๆวันเป็นวันหยุด และทุกๆวันคุณสามารถใช้ชีวิตของคุณและทำงานไปด้วยค่ะ สาม Impact ค่ะ ได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะ คุณจะได้แบ่งปันนะคะ ความรู้ทำให้คนอื่นๆนะคะ เติบโตในอาชีพเดียวกันกับคุณและมีรายได้ไปพร้อมๆกับคุณค่ะ สี่ Improvement นะคะ คือการได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะ ทุกๆวันคือการเรียนรู้ ใครสนใจที่จะมี สี่ เรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Income เงินรายได้
การได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การช่วยเหลือผู้คน และการมีเวลาเป็นของตัวเอง
ทักตุ๊กมาได้นะคะ ตุ๊กยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ